สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Local Old Game Memory นะครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ อืม เดี๋ยวก่อน ตัวใหม่แล้วนั่นน่ะ อือหือ ก่อนนั่นแหละครับผม มาลุยกันต่อเลยดีกว่าเนาะครับผม เออ เดี๋ยวก่อน ผมอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ครับกำแพงเมืองจีนมาเต็มๆครับ อืม อืม ทำไมเสียงมันดังจังวะ อืม เรียบร้อยแปลลุย ก็หมู่บ้านน่าจะโดนถล่มเนาะ เออ โอ้โห ไฟลุกมาเต็มๆ อ้าว โอเค โอ้โห เละ เละ อื้อหือ ครับ อย่างที่เห็นเนาะ ไฟไหม้ละโล เอ้ย ไฟไหม้ทุกหนละแห่งเลยครับ อืม เออ อะไรวะเนี่ย ทำไมวะเนี่ย ได้ไงวะเนี่ย งงมาก อ๋อ อ่าฮะ อือฮึ เดี๋ยวก่อน มันรู้ได้ไงวะ ไอหมอนี่มันโผล่มาแล้วก็บอกว่า เอ้ย เป็นไงแล้วเออได้ข่าวว่าเด็กคนนั้นเป็นจุดอ่อนของเธอแน่ อืม เออ แล้วก็ซึบาเมะก็บอกให้น้องถอยไปครับ นี่ไม่ใช่สนามรบของน้องครับ อืม I cannot imagine she has anything to do with it อะฮะ ก็คือไม่รู้นะว่าไอ้บ้าเนี่ยมาพวกแกมาทำบ้าอะไรที่นี่ แต่ที่แน่ๆคือเด็กคนนี้ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่นอนนะ เพราะฉะนั้นปล่อยเธอไปเถอะ อืม Then I can hold for the coming ฮะ อือฮะ I was kind of worried when I heard uh, being up against a skilled ninja, but you are really do get a soft spot for your sis. อืมฮึ I see now you pay this อ่าฮะ ก็คือครับ มีคนบอก มีมีคนรู้ข้อมูลของของซึบาเมะทั้งหมดเลยนะ แล้ว แล้วก็ไปบอก แล้วก็ไปบอกไอ้พวกนี้ให้มาจัดการที่นี่ครับ เออ อ่า อือหืออัน make make ครับผมก็นั่นแหละนะถมถุยถมถุยไปครับว่าไม่รอดหรอกเนี่ย อืม ฮะ so then move muscle ก็ได้ and อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ ก็คือประมาณว่านี่ครับ อันนี้ก็ข่มขู่เนาะว่าถ้าเกิดเธอขยับแม้แต่นิดเดียวแล้วก็น้องสาวมองเท่งแน่นอนนะ แต่น้องก็บอกว่าเฮ้ยเพอเจอร์ อืม อือฮึ อือฮึ อ้าวซะงั้นนะครับ แล้วไอ้พวกนี้ก็ปล่อยให้เด็กมันคุยให้ผู้หญิงมันคุยกันเนาะเออ ก็คือน้องเขาบอก เอ้ยไม่ต้องสนใจฉัน ฉันไม่อยากให้เธอตาย เพราะฉะนั้นลุยเลย เออ แล้วซึบาเบะบอกว่า เออ เธอคงต้องเตรียมตัวทำศพให้พี่แล้วแหละ เออ อือฮึ อือฮึ นั่นแหละนะ เออ อืม ก็สั่งเสียครับ อืม อือฮึ ไปฆ่ากันได้แล้วเร็ว อือฮึ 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 ครับปะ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 เอ้าโธ่ รอดมาได้ยังไงวันนี้ ก็คือว่าครับผมมันกำลังส่งซิกครับ ให้ทุกคนปาอาวุธใส่น้องครับ เพราะน้องจะไม่ขยับตัวน้องเออ แล้วก็นะอย่างที่เห็นครับ อืม อือฮึ อือฮึ ครับผมเลยพวกนี้บอกว่า <laughs> ก็ยังคิด ก็ยังคิดว่ายังใช้มุกเดิมกับพวกเราได้ครับ โอ้บอกเฮ้ยฉันบอกแล้วไงว่าห้ามขยับ ไอ้เปียกก็บอกว่าเพอเจออะไรไว้ ดูดแม่งเลย โอ้ เฮ้ย ครับ หัวหน้าโดนดูดไปแล้วอ่ะ ไม่เห็นมีใครบอกอะไรเราเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะหุบปากไปเลย ฉันเกลียดฉันจะเกลียดพวกแกเองเฮ้ยอ้าวอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ หนีเลยหนีโกยครับโกย อืม อืมก็สึบาเมะไม่เป็นไรเนาะ อือฮึ ก็ เซ็งเลยครับที่เรามาช้าไปหน่อยนึงนะ อือหือ ก็ อย่างที่เห็นครับ วินาศสันตโลครับตายเรียบ อืม นี่มัน <laughs> นี่มันฝันร้ายชัดๆเลยทำนองเนี้ยนะเออ อืม อืมจะไปไปไปหาคน เราก็จะแยกกันไปหาคนที่ยังรอดชีวิตเนาะไป อืม ไม่เจ้าโถเอ้ยแม่มองเท่งซะแล้ว อืม โหดร้ายจัด อ่า เด็กก็ยังไม่รู้นะว่าเออคำว่าตายคืออะไรครับก็เลยคิดว่าแม่นี่หลับครับ หลับแล้วไม่ยอมตื่นด้วย แล้วไม่ยอมขยับด้วยแล้วเด็กก็รู้นะว่า ก็คือถึงแม้จะไม่รู้ว่าความหมายว่าตายหรือไม่รู้คำว่าตายแต่ก็รู้แล้วครับว่าแม่ตายแน่นอนแล้วครับ เออ อืม อืมฮึ ครับใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เนี่ย อือฮะ ก็คือสรุปก็คือน่าจะไม่รู้นะก็คือพวกเนี้ยมันโจมตีมาโดยที่ ไม่มีอะไรบอกกล่าวมาก่อนเลยครับแล้วพวกนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นเนาะเป็นโจรนะ พวกมันไม่ได้มาที่นี่เพื่อปล้นด้วยนะมามันมาที่นี่เพื่อทำลายแล้วมา แล้วก็มาจัดมาเพื่อจัดการ เอ่อเอ่อซูซูซูเมะเลยนะเออ Ninja from the village คือ แก๊งที่น้องซึบาเมะทรยศมาเหรอ ไม่ใช่ดิ The one who tried to kill you yeah they wish It is all my fault. These people have suffered because of me. เดี๋ยวก่อนนะ คือ น้องเคยเล่าเกี่ยวกับไอ้นี่มาใช่ไหม ก็คือหมู่บ้านนินจาที่น้องออกมาแล้วแบบ น้องแบบ เออ เหมือนเหมือนเหมือนเป็นโรนินไปแล้วอ่ะเออเหมือนเป็นโรนินแล้วก็เป็นไป สวามิภักดิ์กับ ไลใช่ไหมเออก็คือสรุปก็คือเป็นเป็นคนทรยศดีๆนี่เองเนาะ เออพวกนั้นเลยส่งคนมาฆ่าน้องแล้วคนในหมู่บ้านนี้เลยโดนไปด้วยครับหางเล่ อ้าว รอดมาได้ไงวะเนี่ย อืม ผมนึกว่ามองเท่งไปแล้ว เพราะอันนี้มันเป็นหนึ่งในคนที่นอน นอนตาย ชุดชุดนี้คือหนึ่งในคนที่นอนตายเนาะเออผมก็นึกว่าเขาตายไปซะแล้ว อ๋อ ตายแล้วจริงๆครับ แต่ว่า อืม ครับ อืม เป็นนินจาของของเกนชินเนาะเออ อือฮึ อืม อือฮึ อ๋อ อ้าว ไม่ใช่เหรอเนี่ย คือ คือไอคนที่เราไปคุยมาตั้งแต่ต้นน่ะมันเป็นนินจาจริงๆนะแต่ว่ามันแฝงตัวมาตั้งนานแล้วเว้ย มันแฝงตัวอยู่มามันอยู่ในนี้นานแล้วครับ โอ้โห โอ้โห จริงเหรอเนี่ย อือฮึ จริงเหรอ I was always here as a resident for เอ้า ไอ ไอบ้านี่เป็นคนของหมู่บ้านนี้เว้ย บ้าจัด อือหือ ฆ่าคนในหมู่บ้านทิ้งเลย เออ ฮะ ทำได้นะ อืม แต่ก็คือเขาก็ได้บอกมาตั้งแต่ต้นแล้วเนาะว่าพวกนินจานี่คือเป็นพวกแบบว่า killing machine ไม่ไม่มีความไม่มีความรู้สึกอะนะ เออ ก็คือแบบเหมือนกับว่าพวกนี้รู้อยู่แล้วครับว่าพวกซือบาเมะจะมาที่นี่ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะ เลยส่งคนมาที่นี่ตั้งแต่ต้นแล้วครับอ๋อ อืม ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว right field ฮะ uh, one if you would figure me out when we were in the rice field but there is still some information I need need from you เหรอ ก็คือตอนแรกเขาก็กลัวแทบตายครับว่าเขาจะรู้ว่า ว่าเรารู้ว่าเขาเป็นนินจาแฝงตัวมาเว้ยตั้งแต่ที่เราไปช่วยงานเขาแล้วครับ เออ ทำนองนั้น แต่ว่าตอนนี้ครับ เขาบอกว่าเขามีอะไรอยากจะถามเราครับ อืม อืม เอาละ บอกมาสิไร วางแผนอะไรไว้ อ่า ที่มีแบบ เออ มีอันตรายกับเกนชินอะไรเงี้ย เออ วางแผนร้ายอะไรไว้ อืม As a fellow ninja you must know that I wouldn't tell ในฐานะนินจาแล้วนายก็น่าจะรู้นี่ว่าฉันนั้นไม่มีทางบอกเรื่องนี้อยู่แล้วจริงไหมเออ อ่าฮะ now step away เราละตอนนี้ก็นั่นแหละปล่อยน้องสาวฉันได้แล้ว เออทำนองนั้นครับ เพอเพอเจออะไรวะเนี่ย <laughs> อืม อ่าฮะ To think you were once อ่าฮะ one of the greatest ninja in our village ครับผม ก็คือตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ที่เธอเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ทั้งทั้งที่ซึบาเมะเคยเป็นหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่บ้านแท้ๆนะเออทำนองนั้น อือฮึ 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 And now that your sister has been taken hostage you are nothing more than a powerless little puppet. แล้วตอนนี้ครับ ก็คือพอพอน้องสาวถูกจับไปนี่ซึบาเมะก็ไม่ได้ต่างอะไรกับตุ๊กตาที่ไร้พลังจริงๆไปเลยอะไรทำนองนี้ Just uh, I'm not asking for อือฮึ พูดมาเหมือนขอในในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้อะน้องบอก นั่นแหละ บอกให้ปล่อยน้องสาวตัวเองครับ เออ ถ้าเกิดเป็นผมนี่ ผมไม่ปล่อยอยู่แล้วจริงปะอือฮึอืมฮะ We ninja adhere to the code อ่ะฮะ and complete our mission even if it was risky our life and this is why we have our trust. ครับผมก็คือ เรื่องทั้งหมดนี่มันเป็นมันเป็นไอ้นี่ครับ มันเป็นการเมืองนะ เออ แล้วไอ้พวกเนี้ย มันก็เป็นนินจาก็คือแบบเอาเป้ามาเอาภารกิจเป็นหลักอ่ะ เออ ไม่ว่ายังไงก็ตามก็จะเอาภารกิจเป็นหลักเสมอ เออ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเกนชินถึงเชื่อใจนินจาเนาะ เออ If ฮะ อ่าครับผมแล้วถ้าเกิดเกนชินรู้ว่าคนในหมู่บ้านเนี่ย ทรยศ รับรองหมู่บ้านนินจาไม่เหลือแน่นอนนะโอ้อือหืออือหือ I have never been code nor I have abandoned my mission อ่ะเลอซึบาเมะบอกว่า เอ้ย เธอน่ะ ไม่ได้เป็นคนทรยศนะ เธอเองก็ยังไม่เคยทำผิดกฎนะ แล้วก็ยังไม่ อะไรเนี่ย หมายความว่าไงเนี่ย The truth is ฮะ ฮะ what matter is and missing this but ฮะ ครับผมก็คือนั่นแหละนะ ก็คือสรุปก็คือไม่สนครับ ไม่สนว่า เออซึบาเมะจะพูดว่ายังไงครับ ตอนนี้คืออยากตัดไฟแต่ต้นลม เออ ก็คือไม่รู้ว่าซึบาเมะจะโกหกเราไม่โกหกเรายังจะทรยศเราหรือไม่ทรยศเราไม่รู้ครับ แต่คือไม่อยากเสี่ยงอะตัดไฟแต่ต้นลมก่อนเลย อือฮึอ่าฮะ Is the true right way to live ฮะอ่าฮะ nothing more than uh lifeless to to be used อ่าฮะ and thrown away อ่าฮะ no point อ่าฮะแน่ครับผม อือฮึอือฮึแน่หลบได้ด้วยอือฮะอือฮะอือฮึอ่าฮะโอเคฉลาดเหมือนกันนี่ถ้าเกิดมอง ถ้าเกิดสังเกตเงาก็จะหลบได้ครับ อืม อือฮึอ้าวเหรอ คือเมื่อกี้ไม่ได้เอาจริงหรอกเหรอ ที่ที่เปิดที่ปล่อยเงาไปเนี่ยเพื่อเหมือนเป็นกับดักให้ไอ้หมอนี่อยู่ในจุดที่ตัวเองต้องการแล้วไม่สามารถหนีได้ครับ อะไรวะน้าอือฮึอือฮึครับผมก็คือไอ้เปียกปล่อยปล่อยให้แบบว่าความโกรธครอบงำตัวเองเนาะก็เลยโดนโดนชีออนตบให้หนึ่งดอก อืม บอกว่าอย่าปล่อยให้ความโกรธครอบงำตัวเอง เออไม่งั้นจะปกป้องในสิ่งที่ตัวเองปกรักไม่ได้นะ เออ ก็ไอเด็กนี่ก็ใช้ได้นะ ว่าเออ ยอมฟังครับ แต่ดูเหมือนว่าทั้งหมดนี้จะเป็นการเล่นละครนะเนี่ย อืม ก็อันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่า น้องน้องไปแล้วครับ อือฮึ อือหือ อือหือ เอ้า ไม่ใช่โถ น้องใช้พอไอ้นี่มันไอ้นี่ครับ มัน มันไม่ได้ มัน เอ่อ ไม่ได้ พูดยังไงดี ไม่ได้ ไม่ไม่ระวังอ่ะ น้องก็แค่แปลงร่างครับผม เออ แล้วก็หลอกไปกัน หลอกกันไปหลอกกันมาครับ อืม อือหือ อือหือ เอออะไรอ่ะ อือหือ โอ้โห ก็คือ ตอนแรกว่าจะจัดการได้แล้วนะเนี่ย โอ้โห เจอ monster กรีดร้องมาปุ๊บ หมดกันโดนเปิดช่องให้นั่นหนีเลย อืม ไปเราก็จะจัดการ monster ก่อนเนาะ อือหือ เออ monster มาจากไหนกันวะเนี่ย อ๋อหน้า หน้าคุ้นๆนะเราเนี่ย อืม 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 อือหือ อือฮึคัดดาวฮะ เออ ก็ต้องถมถุยกันก่อนสู้เนาะ เออ Summon Specter โอเค Resist อ๋อ มันกันน้ำ อ๋อ ก็นะ เลเวลหนึ่งก็ดีอย่างนี้นี่เองครับ มอนไม่เก่งเลยครับ อืม เรื่องความท้าทายนี้ไม่มีเลยนะ เออ ซึ่งผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะผมเป็นสายในเรื่อง อ่า แพ้ไฟ เนี่ย สร้างโล่อีก โอ้โห อืม อืม เดี๋ยวก่อนนะโล่มันอยู่ไหนเนี่ย ผมไม่เห็นโล่มันเลยนะ นั่นเหรอ สามเทิร์นเหรอ อือหือ Summon Specter อีกแล้ว Turn ที่เท่าไหร่แล้ว turn ที่สี่ ไม่มีปัญหา เออ ร่วง อือหือ เงา แน่วิชาแยกเงาพันล่างเว้ย โอ้โห อือหือ เออ มาได้ไงวะเนี่ย อือฮึ ก็คือแบบว่า เราควรที่จะรู้สึกตัวนะครับผมว่าตอนว่ามันมาครับ แต่นี่เหมือนกับว่าจู่ๆก็โผล่มา เออ จากอากาศธาตุเลยนะ อืม อืม อ่าฮะ another or ฮะ อ่าฮะ evacuate เอาจริงดิ Another have evacuated the village ก็คือมีคนบาดเจ็บนะ แต่เท่าที่ดูนี่ไม่มีคนตายนะ อ่าฮะ some were injured but otherwise alright อ่าฮะ ครับผม เออ เดี๋ยวก่อนนะทำไมถึงใช้คำว่า unfortunately ล่ะ ต้องใช้คำว่า fortunately ไม่ใช่เหรอ อืม feel ฮะอ่าครับผม มีคนตายนะ เออ อืม อือฮึ จะยังอยากจะจับพวกมันอีกเหรอ already ฮะมัน อ่าฮะ ครับ ก็จะใช้น้องแมวไปตามไปตามร่องรอยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะตามไปจับมัน อ่า พวกมันหนีไปที่ Bamboo Cave ครับ Grave เออ ก็ทำนองนั้นเลยครับ Bamboo Grave ครับ อ้าว เฮ้ย แล้วไฟหายไปไหนแล้ว โอ้โห นี่ plot hole เหรอเนี่ย โอ้ plot hole ครับ หมู่บ้านกลับมาเป็นเหมือนเดิมเฉย เฮ้ย นี่ นี่เป็นครั้ง นี่เป็น นี่มันน้อยมากเลยนะที่ ที่ Another Eden จะมีอย่างนี้เนี่ย โอ้โห plot hole มาแบบชัดเจนจัดๆ ปกตินี่คือเขาทำมาดีมากนะ โอ้โห ไง ไงครั้งนี้มาเป็น plot hole ขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย คือไม่มีเวลามานั่งทำไอ้นี่ใช่ไหมมันน่าน่าจะไม่มีเวลามานั่งทำฉากครับ แต่ โอ้ย เดี๋ยวก่อนทำไมมัน อะไรเนี่ย โอ้โห เออ โอ้โหบุญมีแต่กรรมบางจัดจัด โอ้โห ตัวเดิมทั้งนั้นเลยอ่ะ เซ็งมาก เออ ก็นั่นแหละนะทุกคน เราไม่เคยเจอกันครับ อื้อหือ